วันนี้สองจิตสองใจจะทำคลิปต่อดีไหมฟัง ข่าวเรื่องของเด็ก ที่ในเป็นข่าวทุกช่องก็รู้สึกหดหู่ใจนะเราก็มีหลานก็สงสารเด็กๆทุกคนนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทุกคนและผู้ปกครองนะคะ เอาวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคุณอยากหน้าแก่ก่อนวัย หรือ หน้าเด็กกว่าวัยที่เป็นจริงนะคะ เรา เลือกได้ สวัสดีค่ะ Grandmomอิ้นค่ะจะมาแนะนำนะคะว่าเอ๊ะทำไงให้เราหน้าอ่อนกว่าวัยและหน้าใสกระจ่าง ผิวหน้าผ่องใสนะคะก็คือเรื่องของ อาร์แกน นำเข้าจากเป็นเม็ดอาร์แกนนำเข้าจากประเทศโมร็อกโก เขานะตั้งแต่การปลูกดินและน้ำที่เขาปลูกเนี่ยไม่มีสารพิษเลยและอยู่ในกระบวนการผลิตสกัดเย็นมาเนี่ย ในการรับรองจาก ประเทศของโมร็อกโกโดยตรงนะคะเขามีดีอย่างไรเขามีกรดไลโน ไลโนโอ rosmarinic acid และก็โอเมก้าสามหกเก้านะช่วยทำให้ เสริมความแข็งแรงให้ผิวและผิวเปล่งปลั่งเนื่องจากเขามีโมเลกุลที่เล็ก จึงทำให้เขาสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้รวดเร็วก็มีสองขนาดนะคะ ขนาดห้าสิบซีซีในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทอันนี้ Grandmom ใช้ประมาณเนี้ยค่ะประมาณน่าจะประมาณห้าเดือน หนึ่งร้อยห้าสิบวันหาร หนึ่งพันสองร้อย ตกวันละแปดบาทเท่านั้นเองต่อการใช้สองหยดต่อเช้าและก่อนนอนนะคะและถ้าเดินทางก็หรือบางคนหลักขั้นเริ่มใช้ก็ใช้ ขนาดสิบห้าซีซีในราคาห้าร้อยห้าสิบก็อยู่ใช้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็ตกวันละประมาณห้าบาทหกบาทเท่านั้นเองต่อการใช้งาน เขามีลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะของเหลวเนี่ยฮะ เป็นหยดนะฮะหยดบนฝ่ามือแล้วก็ ถูบนฝ่ามือเพื่อให้น้ำมันซึมแล้วก็ขับทั่วหน้าแล้วก็นวดบริเวณที่ บนหน้าผากตามร่องหน้า ร่องตาตีนกาหน้าผากแล้วก็คอแล้วก็แขน บางคนก็เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆนะคะว่าดูแลตั้งแต่เส้นผมจดปลายเท้า เขาช่วยแก้ปัญหาให้คุณหน้าเด็กกว่าวัยอย่างไรล่ะคะก็หนึ่งคือเรื่องของการชะลอริ้วรอยช่วยชะลอวัยนะคะลด ให้ความชุ่มชื้น เขามี antioxidant anti-aging แล้วก็มีโคเอนไซม์เทน จะทั้งสร้างความชุ่มชื้นให้ผิวอิ่มน้ำผิวฟูเปล่งปลั่ง เนื่องจากโมเลกุลของเขาเนี่ยเล็กเขาจึงสามารถซึมเข้าไปในเซลล์ผิวหนังแท้ของเราได้นะคะแล้วก็ไปทำให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยแข็งแรง ริ้วรอยหน้าผากริ้วรอยตีนการ่องเนี้ยมันก็จะค่อยลบเลือนทำให้ผิวเราเปล่งปลั่งพอข้างในเซลล์ผิวเนี่ยแข็งแรงแต่เราต้องใช้หลักห้าอด้วยนะคะห้าออาหารออกกำลังกายอารมณ์ แล้วก็เรื่องของ อากาศที่บริสุทธิ์ด้วยมันก็เป็นก็เรื่องของการอาหารดีค่ะขับถ่ายเป็นปกติมันก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะ อันนี้ทุกวัยตั้งแต่วัย เริ่มวัยวัยรุ่นจนถึงผู้สูงอายุอย่างแกนมอมนะก็ต้องดูแลตราบใดที่เรายังรักสวยรักงาม อันที่สองเรื่องของวัยรุ่นที่เขายังมีปัญหาเรื่องสิวที่มีสิวอักเสบขึ้นเต็มบริเวณใบหน้าหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเป็นสิวอักเสบสิวอุดตัน ช่วยยังไงเพราะเขาใช้โคนมาร์กหน้ามาร์ก เรื่องของจากเซลล์ผิวที่ตายแล้วมันก็จะเป็นหลุมเป็นร่องขึ้นมา ตัวของอาร์แกนตัวนี้ค่ะเขาจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะตัวของเขาเนี่ยฆ่าเชื้อแบคทีเรียทำให้ สมานแผลและทำให้ผิวที่เป็นแผลเป็นอะไรมันจะค่อยๆค่อยๆเป็นขึ้นมาทำให้หลุมแผลเป็นหายไปได้นะคะอันนี้เรามี tester เป็นหลอดเล็กๆให้เราทดลองได้นะคะ แล้วถ้าทดลองคุณจะติดใจว่าเอ้ยทำไมริ้วรอยมันลดลงแล้วหน้ามันเปล่งปลั่งอะไรเงี้ยค่ะ คนที่เป็นสิวมักจะมีหน้ามันแล้วมีคนถามว่าเอ๊ะถ้าคนหน้ามันแล้วถ้าใช้อาร์แกนแล้วมันไม่ยิ่งหน้ามันใหญ่หรอ อาร์แกนออยเขาจะมีสาร squalane ช่วยปรับสมดุลผิวไม่ให้ผิวเขาแห้งหรือมันเกินไปจะทำให้ผิวเราเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ปรับสมดุลไม่มันไม่แห้งเห็นไหมตั้งแต่เช้ามาหน้าไม่มี ไม่มีมันเลยมีแต่เนี่ยตั้งแต่แต่งหน้าตั้งแต่หกโมงเช้านะฮะนี่ประมาณบ่ายกว่าแล้วหน้าก็ยังไม่มีนอกจากเราเติมลิปสติกอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เรื่องของให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะช่วยเติมน้ำให้ผิวทำให้ผิวเราเนียนนุ่มมีวิตามินอ ีสูงมากและมีกรดไขมัน พวกกรดไขมันจะช่วยทำให้ผิวเรานะฮะ กระตุ้นผิวธรรมชาติเราให้ผิวเราอิ่มเอิบ และยิ่งเข้าเข้าไปในเซลล์ผิวแล้วคนที่มีแบบใช้อ่าบางคนเนี่ยเราไปเสนอเขาเนี่ยว่าเออตัวนี้มันดีมากๆแล้วนะเขาบอกเขามี counter brand บอกไม่เป็นไรค่ะแต่ counter brand มันแค่ฉาบผิวคุณลองใช้ตัวนี้ดูนะคะเพราะตัวอาร์แกนเนี่ยมันมันคุณเล็กมากๆพอก็ tap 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 ทั่วทั่วหน้าคุณนวดแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งมันจะค่อยๆซึมแล้วมันจะเอา counter brand ของคุณที่คุณใช้อยู่นะเข้าไปในผิวของคุณได้ทำให้ผิวคุณแข็งแรงนะถ้าคุณยังมี counter brand อยู่ อันที่ห้าคือพวกผิวแห้งกร้านผิวที่แบบเหมือนคนที่เคยทำไร่ทำนาหรือออกไปกลางแดดผิวจะแสบจะร้อนเนี่ยเขาจะช่วยเรื่องของผิวอักเสบผิวหยาบกร้านเพราะว่ากรดไขมันกับวิตามินอีมันจะช่วยเสริมให้ผิวเขาชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งกร้านเกินไปนะฮะบางคนเป็นแบบผิวข้อต่อไปคือผิวที่เขาแบบเหมือนไปโดนแดดมากๆนะคะมีสามีของรุ่นน้องเนี่ยเขา ต้องออกไปทำไร่เขาชอบมากเพราะหน้าเขาแห้งเพราะเขาใช้แล้วหน้าเขาแบบ มันเหมือนแบบชุ่มชื้นแล้วก็หน้าไม่แห้งกร้านนะคะแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่า หน้าเขามันเหมือนอิ่มน้ำหน้ามันเปล่งปลั่งนะคะช่วยปกป้องผิวบางคนเนี่ยไปโดนแดดมากๆผิวจะแสบจะร้อนลงคุณลองใช้อาร์แกนตักตักหน้าแล้วคุณทาทั้งตัวทั้งแขนทั้งอะไรนะ และอีกต่อไปข้อที่หกก็คือพวกผู้หญิงตั้งครรภ์จะมีอาการเหมือนพอ ครรภ์มันใหญ่จะแตกลายแล้วก็บริเวณร่องก้นหรือขาหนีบมันจะเป็นร่องเป็นลายคุณลองใช้ อาร์แกนคุณอาจจะต้องเปลืองนิดหน่อยฮะช่วยคุณชโลมทาทามันจะช่วยป้องกันอาการคันแล้วก็ช่วยไม่ให้แตกลายนะคะ แล้วพอคุณ tap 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 ที่หน้าเสร็จแล้วคุณมา tap ที่บริเวณมือมันจะช่วยทำให้เล็บและมือคุณแข็งแรงนะคะ แล้วก็บอกดียังไงกับผมสำหรับเส้นผมนะคุณสระผมเสร็จแล้วใช่ไหมคุณก็เอาอาร์แกนหยดไปสักสองสามหยดก่อนที่คุณจะเป่าไดร์คุณลูบไปทั่วแล้วคุณจะเป่าไดร์จะทำให้ผมคุณนุ่มเหมือนเส้นไหมแล้วก็ผมคุณก็จะไม่ไม่โงกไม่อะไรนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือริมฝีปากที่แตกแห้งหลังจากคุณแท็บทั่วหน้าแล้วคุณลองเอาที่ที่ปากนะฮะมันจะช่วยทำให้ริมฝีปากของคุณน่ะที่แตกแห้งอ่ะมันจะไม่ไม่แตกไม่แห้งนะคะ แล้วก็เออมันมันช่วยตั้งแต่เส้นผมจดออกไปเท้าบางคนส้นเท้าแตกก็ลองช่วยนะแต่ถ้าคนที่เขาจะรู้เคล็ดลับของคนก็จะมาร์กหน้าเขายังใช้อาร์แกนไปหยดกับโคนเพื่อทำให้ อ่าโคนที่ไปดูแลผิวหน้ามันกระตุ้นคอลลาเจนให้มากขึ้นแล้วทำให้ผิวเขานุ่มและริ้วรอยจะลดลงไปนะคะก็ฝากไว้นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะช่วงนี้จะขยันทำคลิปเพราะว่าใกล้จะใกล้เหมือนว่ามันต่อไปกันยามันสิ้นปีแล้วต่อไปตุลาพฤศจิกาธันวามันเป็นหน้าที่อากาศหนาวเราอยากจะเที่ยวดังนั้นเราต้องดูแลผิวหน้าให้สวยใส ไม่ให้ผิวหน้าคล้ำให้แต่งหน้าติดทน เวลาแต่งหน้าที่เราแต่งตัวไปเที่ยวไหนถ้าเราหน้าสวยมันก็จะทำให้รูปออกมาสวยใสขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีความเห็นของน้องๆที่เขาใช้แล้วเขารู้สึกว่าเออเราตามเขาแหละเขาใช้แล้วก็จะตามว่าเป็นยังไงไงเขาก็จะลงความเห็นก็ฝากหน่อยนะคะถ้ากด ถ้าถูกใจยังไงก็ศูนย์ แปด แปด เก้า หก หนึ่ง เก้า ห้า หก หกนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เดี๋ยวมีความเห็นของน้องๆต่อนะคะน้องแหม่มคะ ใช้มาแล้วประมาณได้เดือนแล้วนะคะเดือนกว่าแล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ ทาแป้ง ติดหน้าหน้านวล
ติดหน้าดีขึ้นนะคะผ้าหน้ามันจะชุ่ม แล้วผิวนี่จะเนียนอ่ะเนียน
ริ้วรอย
อ่าริ้วรอยก็
ลบเลือนเลยเนาะ
จางจางขึ้นนะคะ
คือตอนนี้เขาใส่แมสก็จริงแต่แต่พอใส่แมสแต่พอตรงหน้าผากเขาเนี่ยเด่นมากเลย ว่ามันจะ มันจะเป็นแบบยังไงอะหน้ามันนวลอะแล้วฝ้าขอโทษนะคะที่เขาเคยมีดำๆมันจางไปแบบชัดเจนเลยค่ะ
มันมันเล็กลงขึ้น
มันเล็กมันมันจะไม่หายนะคะมันจะค่อยๆจางค่อยๆจางเพราะมันไม่ใช่สเตียรอยด์
อืมดีขึ้น
มันดีขึ้นดีขึ้นก็ขอขอบคุณน้องแหม่มนะคะเราเจอ เอฟ ซี เราก็ต้องขอสัมภาษณ์ เอฟ ซี ตลอดนะคะขอบคุณมากค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักขอบคุณค่ะ
ใจทุกตัวค่ะ
อ่าลูกสาวชอบตัวไหนคะ
อ่า อาร์แกนออย
ช่วยเรื่องลดริ้วรอยแล้วก็ช่วยความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ถ้าเป็นวัยรุ่นก็จะมีเรื่องช่วยเรื่องสิวอักเสบถ้าคุณผู้ชายก็ช่วยเรื่องความแห้งกร้านนะคะจริงๆอยากให้ให้พี่ผู้ชายใช้ <coughs> อ่าบาร์บารี่ด้วยนะคะมันจะช่วยเรื่องของ อ่าเพิ่มความชุ่มชื้นเอ่อแล้วก็ช่วยเรื่องของคืนความอ่อนเยาว์แล้วก็หน้าดำๆเนี่ยฝ้ากระมันจะช่วยลดได้มากเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ อันนี้ เอฟ ซี นี่ของเดือนนี้นะคะเลยมาประมวลให้ค่ะขอบพระคุณ เอฟ ซี มากค่ะสวัสดีค่ะ